นนทุกเห็นนารีกลับเป็นนาราย ก็รู้ว่าต้องอุบายไม้ลวงลาง คอยดับแค้นแน่นอกพลางทางกล่าวขอ ว่า อนิจจนิจา หน้าหัวรอหนอ พระเป็นเจ้า นี่ทรงเป็นสุขสนุกเนาชั้นไหนนั่น จึงมารังแก แก กระหม่อมฉัน
เจ้ากาลีนนทุก เจ้าสิมาก่อกรรมทำกะลียุค บนเมืองฟ้า เที่ยวชี้นิ้วเพชรพลานชีวา เหล่าเทพพบุตรและอัปสร
อพุทโธเทพเจ้า พระผู้มีถึงสี่กรทรงสอนศีล เป็นไฉนใหญ่มาทรงประมาทหมิ่นก็พระองค์ทรงยศถา เอกมหาฤทธิ์ อาจบำราบปราบพิชิตทั้งจักรวาล แค่กระหม่อมฉันแม้ จะใช้ชาญขี้ประสิวเก่งนิ้วเดียว ไหนจะขับเคี่ยวกับกรทั้งสี่20 นิ้ว
แม่เจ้านนทุกช่างหยามหยาบปากเก่งกล้า ที่เราแปลงจำแรงมาดังนี้เล่า เพราะประสงค์ให้ตัวเจ้าฆ่าตนเอง ใช่จะนึกกลั้นวันเกรงก็หาไม่ เอาเถิดเมื่อเจ้าตายไป เราขอให้ไปก่อเกิด ถือกำเนิดเป็นจอมอสุรี ผู้มีฤทธิ์ ให้แสนเก่งกล้ามี อาญาสิทธิ์ ครองลงกา อาณาจักร ให้เจ้ามีถึง 10 พัก 20 กร จะดำดินด้นเดินเหินอัมพรสางระพัดทำได้สิ้น ส่วนเราจะอวตารเป็นมนุษย์เดินดินมีเพียงสองกร มีอาวุธแต่เพียงสอนผู้หัตถา จะตามสังหารเจ้าให้สิ้นชีวา ด้วยมือเรา
ดีละเทพเจ้า องค์นารายณ์ เราก็ขออาฆาตมาดหมายจองเวรไว้ในชาติหน้า เราจะทำให้ท่านต้องโศกาเพียงเลือดตา จะกระเด็น
เป็นไงครับน้องเม้ง
ขอเชิญนักแสดงทุกท่านเลยนะคะ ข้างหน้าเลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะ คุณสุรินทร์ยังเขียวสดค่ะ กรรมการผู้จัดการคณะหุ่นละครเล็กโจหลุยส์ค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยืนข้างๆคุณนุ้ยเลยค่ะตรง
ครับผมโอ้โห
ครับ
ทั้งคณะนี่มีทั้งหมดกี่คนครับพี่
รวมทั้งในทีมของบริษัทโจหลุยเนี่ยนะฮะที่ทำอยู่มัน55
ครับ
คน
โอ้โห
55 คนส่วนมากจะเป็น
ครับผม
เยอะ
พี่น้องกันหมดเลยหรือเปล่า
ก็เป็นญาติพี่น้องกันหมด
ครับผม
ญาติพี่น้องกันหมด
ครับ
จริง ๆ การแสดงดีๆแบบนี้ไม่น่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้นได้เลยนะคะ
ครับ
ครับ
จริง ๆ มันเกิดอะไรขึ้นคะ ตอนนี้ช่วยบอกพวกเราหน่อย
จริงๆเรามีจุดมุ่งหมายนะฮะจริงๆผมตั้งใจทำเนี่ย
ครับ
เพื่ออนุรักษ์ศิลปะการแสดงตรงนี้เอาไว้นะครับโดยที่ว่า
ค่ะ
ในด้านธุรกิจนั้นคงไม่มีนะฮะเพราะว่าการแสดงศิลปะชิ้นนี้ที่หลงเหลืออยู่หนึ่งเดียวในประเทศไทย
ค่ะ
ครับ
ที่เราได้อนุรักษ์เอาไว้แ
อืม
ครับ
ค่ะ
ต่วิกฤตที่เกิดขึ้นนั้น ทางผมยอมรับว่า ศิลปะของไทยไม่ใช่คอนเสิร์ต
ค่ะ
นะฮะไม่ใช่ในแบบสากล
ครับ
เพราะฉะนั้นการตอบรับของคนดูนั้นย่อมน้อยลง
อืม
เดี๋ยวถามย้อนไปอีกนิดนึงอะก่อนที่จะมาเป็นโจหลุยแล้วก็มีโรงละครเล่นแบบนี้สมัยก่อนเนี่ยลำบากยิ่งกว่านี้ไหมครับ
อืม
สมัยก่อนพวกผมเหมือนกับละครเรือเล่ฮะใครหาก็ไปแสดงตามงานวัด
ยังไงครับ
อ
บ้างไปแสดงตามงานศพต่างๆอะไรบ้าง
ืม
ครับ
นะฮะก็มีคนดูนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราจะทำไงให้ศิลปะตรงนี้อยู่ก็พยายามสู้นะฮะโดยที่เราได้เคยไปแสดงที่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ
เราได้เห็นการแสดงของประเทศญี่ปุ่นที่มีเหมือนเรา จัดได้ว่าเป็น2คณะของโลก
ใช่
ครับ
นะฮะแล้วก็เราก็คิดว่าทำไมเราไม่สร้างเป็น theater เล็กๆ
ครับ
เพื่อจะอนุรักษ์ตรงนี้ได้
อืม ซึ่งตอนนี้มีแล้ว
นะฮะสร้างที่จังหวัดนนท์ก่อนนะฮะสร้างเป็นโรงละครเล็กๆแล้วก็
ครับ
เชิดไปก็มีคนดู5คนบ้าง3คนบ้าง7คนบ้าง
อ
โอ้น้อย
ซึ่
ืม
มากเลย
งการเดินทางจะลำบากนะฮะตรงในขณะเดียวกันเราก็ได้รับ
ค่ะ
ตอบรับจากผู้ใหญ่
ครับ
ได้เห็นคุณค่าแล้วก็ให้เรานั้นไปอยู่อย่างกลางใจเมือง
ครับ
ที่สวนลุมไนท์บาซ่า
อืม
ครับ
นี่น่าภูมิใจมากๆเลยอันเนี้ย
นะฮะ ก็ไปสร้างเป็นโรงละครไว้ให้เรา
ครับ
ค่ะ
ท่านสร้างโรงละครและให้เราเนี่ยนำการแสดงตรงนี้อนุรักษ์ต่อไป
ครับ
นะฮะ
อืมผู้ใหญ่
ไม่มีองค์กรไหนยื่นมือเข้ามาช่วยเลยฮะตรงนี้
ปัจจุบันนี้ท่านคงรู้แล้วนะฮะแล้วก็คงดำเนินการที่จะ
ครับ
ทำตามขั้นตอนของท่านต่อไป
อนุรักษ์ ค่ะ
ครับ
นะฮะแต่ณเวลานี้สิ่งที่ผมไม่คิดก็อย่างที่เกิดมาเมื่อที่แล้วนี่เอง
ครับ
ค่ะ
หน้าโรงละครนั้นมีแต่แสงเทียนที่ติดตั้งอยู่นะฮะ
โอ้โห นะครับ
จนฝ่าแสงเทียนนั้นจะดับลมหายใจของหุ่นละครเล็กจึงจะหยุด
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่แต่พวกเราก็ช่วยกันเอามือไปป้องอันนั้นไว้
ครับผม
นะครับนี่ตัวหนึ่งนี่ใช้คนเชิดประมาณกี่คนครับเนี่ย3 คนนะครับ
สามคนใช
ก็คือ 3รวมเป็น1เขาเรียกว่าการประสานศิลป์และจิตใจมือชักเส้นได้ใจถ่ายทอดชีวิต
่
ครับ
นะฮะหุ่นจะมีชีวิตต่อเมื่อผู้ที่ให้ชีวิตกับเขาทั้ง3คนจะต้องให้ชีวิตกับเขาจริงๆตัวละครเนี่ยจะมีบทละครต่างๆนะฮะมี
ยากไปไหมอ่ะ
ครับ
ท่าอารมณ์
ครับ
ดีใจเสียใจโกรธ
เออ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 
ผมจะลองสาธิตให้ดูนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
เอาคนนะที่แต่งตัวนุมานเดี๋ยวใส่ศีรษะแล้วก็ทำท่าโกรธและลองหุ่นดูทำท่าโกรธเหมือนกันไหม
ครับผม ครับ
นี่คือท่าโกรธนะฮะ
อ่ะ
ครับ
เรามาดูหุ่นบ้าง
มาดูหุ่นกันบ้างนะครับ
ดูพี่เขาหน่อยฮะดู
อ๋อเขาบอกจะโชว์เขาจะโชว์เขาจะโชว์เขาจะโชว์ ครับ โอ้โห
นี่
ไม่ธรรมดานะน้องเบนนะ
ชอบชอบส่วนใหญ่แล้วคนที่จะต้องมาเชิดเนี่ยจะต้องมีพื้นฐานการรำอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
จริงๆนักแสดงทุกคนจะต้องพื้นฐานของการแสดงโขนละครหรือรำไทย
โขน อืม
นะฮะถึงจะรู้ท่ารำมือไหนไปมือไหนมาใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นพี่เขา
ครับ
พอท่าขาเข้ามา <laughs> ขาเข้ามาด้วยแสดงว่าเขาต้องรำเป็นแน่เลย
ใช่ครับผม
แล้วเคยถามน้องๆในทีมงานในคณะบ้างไหมครับในเกิดวิกฤตเช่นนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยมีการท้อแท้ใจอยากจะเลิกแล้วไม่เชิดหุ่นละครแล้วอยากหันไปเต้นลงเต้นแรปอะไรอย่างที่เขาชอบกัน
อืม
มีไหมฮะ
ต้องถามเขาเองดีกว่า
เออถามดีกว่าข้างหลังรู้สึกยังไงบ้าง
ต้องถามเขาเองความรู้สึก
ครับความรู้สึกที่ว่าตอนนี้เกิดเหตุการณ์วิกฤตเช่นนี้มามีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกท้อเหมือนกันครับ แต่ว่าพวกผมก็ เกิดมาเพื่อหุ่นละครเล็กแล้วครับคือ
ครับ
เกิดมาเพื่อที่จะเชิด
ครับ
ก็ไม่อยากจะทิ้งตรงนี้ไป ถ้าเกิดพวกผมทิ้งไปแล้ว สิ่งตรงนี้ก็จะหายไป
ครับ
หรือว่าถ้าท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้ได้เห็นการแสดงตรงนี้ภายภาคหน้าท่านอาจจะไม่เห็นก็ได้ อาจจะอยู่ในตู้พิพิธภัณฑ์
ครับเป็นแค่หุ่นธรรมดา
ให้คนรุ่นหลัง นั่งอ่านกันเท่านั้น
ตะลุยเรื่องเด็ด